สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศหนาว หัวหน้าหัวตาครับ มายามหนูคือเก่าแล้วครับ หนาวพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยครับ ควนออกปากมันทุนเนาะ หนาวไร ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ แต่ว่าคือ มื้อนี้หนาวกว่ามื้อครับ ยามหนูกับบ่ได้โอ้หายากไรหนูพี่น้องเอ้ย ยังอากาศหนาวยังบอกหนู นี่ครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับ หนูก็ใส่ฝุ่นนะครับป้าอ้อยทั้งหลังครับ ลานป้าอ้อย แต่ว่า มันหกนะครับ หนูมันยังบ่ทอน สิห่างมันสิหายากอยู่นะ บ่ได้จักแต้มครับมื้อนี้แต่ใส่บ่หลายดอกใส่หาหกบ่วงมันบ่มีหม้องใส่ครับ บ่ได้ถ่ายโชว์เลยครับ เดี๋ยวมื้อแลงนะครับมื้อแลงมี เราสิไปใส่ พุ่นนะครับทางบ้านอื่นครับ บ้านเจ้าของบ่มีหนู บ้านเจ้าของเขาหากินเก่งโพด ครับพาหนะ คู่ใจ ห่างไปแล้วพี่น้อง รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องรักษาสุขภาพครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน น้อยกับปีใหม่ โควิดก็มาแล้วโควิดนะ ครับ กินหมากฝรั่ง ยำหมากฝรั่งแก้หนาวครับ บรรยากาศดีพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ นี่แหละครับนะมีแต่ ต้นไม้ หนาวเย็นน้องเอ้ย ฝากกันเด้อพี่น้องฝาก คลิปน้องไหมนะครับบ่ขึ้นนะครับ พี่น้องบ่เบิ่งก็บ่อยากเฮ็ดนะครับคลิปอ่ะ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายนำ ครับฝากติดตาม ครับ มังกรอีสานชาแนลนะครับ ก็เป็นกำลังใจว่าหนาว หนาวไหมครับ เย็นได้ใจไหมสั่นดับดับดับ มือที่เก่งพุ่นนะครับ ขับรถ มอเตอร์ไซค์มาเมื่อเช้านี่โอ้ย ว่ามัน พาน้ำแข็งมาเว้ย นะครับ ว่าเป็นหยังนะครับ หาอยู่หากิน หนาวก็อดเอา ครับบรรยากาศ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยรุ่นครับพี่น้องมื้ออื่นค่อยรุ่นครับหนูมื้อนี้มันผมบ่ได้ใส่ หาหกบ่วงหนึ่งมายามขึ้นมากู่ขึ้นครับเดี๋ยวไปใส่ทางบ้านอื่นบ้านนี้ รู้สึกว่าบ่มีหนูครับ บรรยากาศดี เบิ่ง คู่สาเป็นตะมีหนูเด้พี่น้องบ่มีครับ กุสา หญ้าคาหกก็คือแต่บ่มีครับหนู เอ ปลาอ้อยมันไหลนะครับมันกับหนูมันก็อยู่ทั่วมัน บ่ทอดนะครับ หนูมันอยู่ทั่ว เนี่ยครับสำหรับเช้านี้ก็โอ้ ถึกแดดเราเมียงครับ สำหรับเช้านี้ก็ คงไว้เพียงเท่านี้แหละครับมา สวัสดีพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับ รักษาสุขภาพเด้อผู้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เป็นไข้เป็นหนาวครับบ่ได้ทำการทำงาน บรรยากาศดีครับ สำหรับเช้านี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ